<tellan> happy, birthday, <laughs> no, no. happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hey. <tellan> <tellan> eh, happy birthday, look. อาแม่เย้แม่อธิษฐานอะไรพิธันให้ครอบครัวเราได้เด็กเอ่อเย่ก็ว่าอยู่เอ็นไปกันนานจัง เปนไปกันนานจังด,ดีใจไหมแม่ดีใจแล้วถ้าดูอธิษฐานว่าอะไรแม่ดลานี่ครอบครัวมีความสุขลูกเคยลูกสาวได้เงินเดือนเดือนละเจ็ดหมื่นเดืนละแสนตลอดไปสุขภาพแข็งแรงขอให้แม่มีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงนะครับยนนั่มาอวยพรแม่ อยูเอาไว้อยู่แล้วมาไว้สิก็ได้กันแล้วแหละว่าดิการนั่งไหนน้าไม่คิดว่าแม่รู้ด้วยซ้ำทำไมแม่ไม่ตามเลยวะทำไมแม่เงียบวะโทรก็ไม่โทรไลน์ก็ไม่ไลน์่ไรวะแม่รู้แน่เลยเขาจอดรถปุ๊บแม่ไลน์มาทำไมมันนานจัง ก็แบบตึงแต๋อแม่ลืมแตทำเป็นแบบตามเลยเปล่าวะลืมเลืเอซ้ำบ้าง <c oughs> เป็นมันเกิดตัวเองเป็นมันวนมันหนุๆเลย <c oughs> แยกตามเลยเปล่าเพราะแม่มาถึงแม่ก็ไม่ถามแม่แม่ก็บอกว่าคุยกันนะแมวเพิ่งเต๋อแล้วก็วคิดว่าแบบสงสัยซาวท้อสับมั้ง <c oughs> ลืมเล้อดซ้ำบ้าจะเป็นมันเกิดจากของ <c oughs> หนุนอยูม่มิดะวะแล้วรีบกกินอย่างกิวข้าวอ <c oughs> ยางกินต้มแซ่บอแดงแหละบอกแดงจะมาจะกลับยังไงบอกแดบกำลังกลับ ก็เลยอดเป่าเลยไอ้นั่แรงแก็ได้กินอยู่ล่ะมีไวพรแม่หน่อยอ่ะฮะไวพรแม่หน่อยขอให้แม่มีลูกเขยดีๆอือมีอยู่แล้วผส,สมพรปายแล้วเหนื่อขอให้แม่มีลูกเขยดีๆขอให้แม่มีลูกเขยดีๆมีลูกมีหลานดีๆโอ้โอ้แดน อย่างนั้นมาปิดไฟใหม่เลยมาช้า